ไปแล้วหลังมีชื่อเอี่ยวคดีดังแชร์ Forex 3D ยืนยันไม่ได้ชวนใครลงทุน ศักดิ์สิทธิ์ออกโรงชี้แจงแล้วผ่านทาง IG ส่วนตัวค่ะหลังมีชื่อเอี่ยวคดีดังค่ะแชร์ Forex 3D ค่ะ พร้อมกันนั้นค่ะ ก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่กันอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ และก่อนหน้านั้นค่ะที่ไม่ได้ออกมาแจ้งความค่ะ เพราะว่าอายที่โดนหลอกค่ะ ซึ่งเจ้าตัวค่ะได้เผยแคปชั่นว่า ขออนุญาตชี้แจงครับ โดยมีข้อความบนโพสต์แจ้งรายละเอียดยิบระบุว่าไม่ได้ชวนใครลงทุนต่อนะครับ ตามที่มีข้อมูลปรากฏออกมา ผมเป็นผู้ลงทุนไปใน Forex 3D ข้อเท็จจริงของเรื่องนี้คือ เมื่อ 2561 รุ่นน้องนักแสดงซึ่งเล่นบาสด้วยกัน ได้มาเล่าและแนะนำการลงทุนในตลาด Forex โดยบอกว่าเป็นรูปแบบใหม่คือ ใช้ระบบ AI แทน ซึ่งได้ส่งเว็บสำหรับเข้ามาให้ตัวเว็บ ดูน่าเชื่อถือและระบุว่าได้ผลตอบแทนประมาณ 10% ใน 1-2 เดือน ผมจึงได้ลงทุนไป 700,000 บาท โดยในช่วงแรกก็ได้ผลตอบแทนกลับมาจริงจนกระทั่งเมื่อปี 2562 เริ่มมีปัญหาผลตอบแทนไม่ได้เหมือนเดิม เว็บเข้าไม่ได้ และเริ่มมีประเด็นตามที่ปรากฏในข่าว ผมไม่ได้ดำเนินการไปแจ้งความในตอนนั้นเพราะรู้สึกอายที่ตัวเองโง่ หลงเชื่อว่ามีการลงทุนในรูปแบบนี้จริง ผมเข้าใจว่าเป็นการลงทุนอย่างเดียวไม่ทราบว่ามี upline downline เมื่อคืนมีข้อมูลปรากฏออกมาอย่างที่ทุกคนเห็น ผมจึงได้ทราบว่าตัวเองกลายเป็นผู้ลงทุนในลักษณะลูกทีม แต่ก็อย่างข้อมูลที่เผยแพร่ออกมา ผมไม่ได้ชวนใครลงทุนต่อ ซึ่ง downline ของผมเป็นศูนย์ บอกข้างต้นผมได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนส่วนตัวเพียงอย่างเดียวไม่ได้รับผลประโยชน์ในส่วนอื่น ผลตอบแทนที่ได้มาก็ยังไม่ได้ครอบคลุมกับเงินที่ลงทุนไป และไม่ได้มีใครมาจ่ายเงินปิดปากผม ไม่ให้พูด ตามที่ติดตามข้อมูลของ DSI กรณีนี้ เป็นผู้เสียหาย ได้อย่างเดียวคือไม่ได้ชักชวนผู้อื่นต่อ ซึ่งผมมั่นใจว่าผมอยู่ในกลุ่มนี้ และหากทางเจ้าหน้าที่ติดต่อมา ผมยินดีที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ครับ บทเรียนครั้งนี้สอนให้ผมรู้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงอย่าหลงเชื่อและลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้ครับ ต่างกำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยเลยค่ะ ต่างแห่ส่งกำลังใจเพื่อนพ้องคนบันเทิงค่ะแห่ส่งกำลังใจให้นักร้องหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์กันเยอะมากเลยล่ะค่ะ